ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนจ๋า ตอนนี้ก็เข้าสวนจ้ะ เข้าสวน มาดูว่าเขามีอะไรบ้างเนอะ เดี๋ยวแมวโชว์ให้ดูจ้ะ จะโชว์ผักให้ดู อันนี้บาซิลิโก เนี่ยจ้ะ แมวปลูกบาซิลิโก แต่อันนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไร อาจจะเป็นผักกาด เพราะแมวไม่รู้ บางครั้งแมวเอาทิ้ง เพราะไม่รู้เขาต้นอะไรนะ มาดูกันจ้ะ อันนี้มะเขือจ้ะ อันนี้บาซิลิโก อันนี้ อันนี้ข้าวโพด อันนี้คะน้าจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ผักคะน้าจ้ะ กำลังขึ้นงามๆ อันนี้มะเขือจ้ะ มะเขือ มะเขือยาว อันนี้แชลเล่ อันนั้นข้าวโพดจ้ะ อันนั้นเมนตัน ผักสะระแหน่จ้ะ อันนี้ก็ข้าวโพดจ้ะเนี่ย กำลังขึ้น อันนี้มะเขือ อันนี้ผักของอิตาลีจ้ะ ต้นใหญ่มากที่รักจ๋าเนี่ย ต้นเบ้อเร่อเบ้อร่า อันนี้ซาเลีย อันนี้ อ๋อ อันนี้ผักบุ้งจ้ะ ผักบุ้งกำลังขึ้นจ้ะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง ต้องดูแลเขานะจ๊ะ แล้วก็นี้ผักกวางตุ้ง เด็ดดอกออกเลยจ้ะ แก่แล้ว อันนี้กวางตุ้ง ซาเวีย อันนี้ข้าวโพด อันนี้เขาเรียกอะไร รุกโกล่า อันนั้นแตงกวาจ้ะ อันนี้แตงกวา เนี่ยจ้ะ อันนี้ใบโหระพาจ้ะ กำลังขึ้นเนี่ย เด็ดไอ้นี่เขาออกจ้ะที่รักจ๋า ที่เขาแก่ๆ เนี่ย ต้องเด็ดออก ไม่งั้นเขาจะไม่งอกออกให้เราจ้ะ เด็ดออกจ้ะ เหลืองๆ ก็เด็ดออกเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเขาจะได้โตใหม่นะ เด็ดออกเลยจ้ะ เหลืองๆ ที่รักจ๋าเนี่ย Questo basilico Thai นะจ๊ะ อันนี้ก็มี